ไปกันที่เดอบรอยน์ต่อเลยแล้วกันนะคะ
ครับ
ก็หลังจากที่อุ้นคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่า กระทบหลาย ๆ ต่อเนาะเหมือนอย่างล่าสุดเมื่อวานนี้โทนี่โครสประกาศ retire หลังยูโรใช่ไหมคะแล้วก็เดอบรอยน์เนี่ย
อ๋อจะไปเมเจอร์ลีกเหรอ
มีข่าวออกมา <coughs> ว่าเป็นไปได้ที่หลังจากหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วจะยอมไปหาความท้าทายใหม่เมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาในปี 2025 นะคะ
อืม อืม ครับ
ซึ่งทีมที่ไปเนี่ยมันน่าสนใจนะคะพี่ป๊อปเพราะว่าเป็นทีมใหม่ค่ะ ทีมที่มีข่าวกับเควิน เดอบรอยน์เนี่ยนะคะ ก็คือซานดิเอโก FC ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเป็น แฟรนไชส์ลำดับที่ 30 ของ MLS เลยนะ แล้วก็จะเข้าร่วมการแข่งขันในปี 2025
อืม อ้าวแล้วจะไปเอาสูงระดับเควิน เดอบรอยน์เลยเหรอฮะ
โอ้คือหมายความว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าตามอัปเดตล่าสุดเนี่ยมีนักเตะอยู่ในทีมแค่ 3 คนนะไม่ถึง 5 คนเท่านั้นเอง เหมือนกำลังอยู่ในช่วง
อืม
recruit ทำทีมใหม่ คล้ายๆกับตอนที่เบคแฮมเริ่มทำอินเตอร์ไมอามี่อะค่ะ
ครับ
แล้วก็อยากจะกวาดพวกแบบ star ที่ใกล้ retire อะไรเงี้ยเข้ามาสู่ทีม
อืม อืม โอ้จะไปแล้วเหรอ ออกจาก 5ลีกหลังแล้วเหรอ
จะเร็วไปไหมแต่ทีเนี้ยมันอาจจะขีดเส้นใต้นิดนึงด้วยความที่ปี 2025 เนี่ยจะเป็นปีที่เป๊ปเองก็หมดสัญญากับแมนซิตี้
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ก็อาจจะไปพร้อมกันพ่อลูกหรือเปล่า
อืม
พ่อลูกผูกจิตพ่อไปผมก็ไปครับอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าตามลักษณะ
อืม
character ของเควิน เดอบรอยน์
ครับ
เขาจะรีบไปเมเจอร์ลีกเร็วขนาดนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็อาจจะเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ที่อุ่นเองก็ยังไม่แน่ใจยังไม่คิดว่าเขาจะรีบไปเร็วขนาดนั้น
ใช่ ผมเชื่อว่าน่าจะมี offer จาก5ลีกหลักแน่นอนเพราะเขา
ค่ะ
success กับบุนเดสไปแล้วใช่ป่ะโวฟบวกเขาสุดยอดกับพรีเมียร์ลีกไปแล้วเนี่ยเขายังมีอย่างลาลิก้ายังมีอย่าง
อือหือ อือหือ
อิตาลีให้เล่นนะแม้กระทั่งลีกเอิงฝรั่งเศสนะแต่ว่าโอเคลีกเอิงกับเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เงินมันคนละระดับไง
ค่ะ อืม
MLS มันเงินเยอะไงใช่ป่ะ
ก็อาจจะอยากลองไปปะทะแข่งกับพวกเมสซี่
เมสซี่อืม
กับอดีต ศิษย์เก่าบาร์ซ่าทั้งหลายที่ไปรวมกันอยู่ที่อินเตอร์ไมอามี่อะไรประมาณนี้
อืมครับ
อือหือ
อ่ะนี่ก็เป็นข่าวของเควิน เดอบรอยน์นะฮะ
ค่ะ ส่วนเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะคะก็บอกว่า
อืม
ในสัญญาปีสุดท้ายที่เหลืออยู่กับซิตี้นะคะยังไงก็อยากจะล่าแชมป์ให้ได้ เพราะว่าถ้าไปดูอัปเดตล่าสุดในเหมือนมีภาพออกมาเนอะในห้องแต่งตัวของแมนซิตี้อ่ะที่เขาจะเขียนข้อความไว้ว่ายังไม่มีทีมไหนในอังกฤษที่สามารถเป็นแชมป์4สมัยติดต่อกันได้อ่ะโอ้ก็
ครับ
คงจะอีกหนึ่งความท้าทายใหม่แล้วกันก็5สมัย
อืม
4สมัยทำได้ละก็บวกอีกหนึ่งแล้วกันก่อนที่จะ bye bye
ก็อยู่ให้มันครบ สัญญาตอนเนี้ย ใช่ไหมเขาเหลือปีเดียวไง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเออดูทรงแล้วคงสู้ต่อแน่นอนนะฮะสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอลาจนกว่าจะเรื่องคดีมันจะชัดเจน
โอ้อันนี้ก็เป็นโอ้โหปัจจัยใหญ่เหมือนกันนะคะที่ต้องรอดู
ใช่ครับเพราะอันนี้เขาควบคุมไม่ได้ไง
ค่ะ
ใช่ไหมว่าซิตี้จะโดนอะไรจะโดนหั่นแต้มหรือขนาดว่าโทษสูงสุดมันคือลดชั้นเนี่ยมันคือตกชั้นเลยอะฮะ
อือหือ อือหือ
ก็เดี๋ยวมาตามกันแล้วกันนะครับ
แล้วมาตอนตัดสินกันตอนเดือนตุลาคมด้วย ซึ่งมันเปิดซีซั่นไปแล้ว2เดือนกว่าๆได้นะคะ
อืม อืม ครับ